เอ๊ะอยู่ไหนเนาะ เมื่อตะกี้พามเจตบุตรบอกว่ามาทางนี้จะเจอกุฏิ พ่อ ท่านฤาษี ท่านฤาษี
ฮะ
ฮะ
ตกใจ เห็นคำคิดว่าเป็นพาทิตามาสะกิด
โอ้
แม่มันค้ำซะเหลือเกิน
โอ้
ตามกันมาถึงนี่เลยเหรอ ไปข้างหน้าก่อนไปตอนนี้เรายังไม่มีเศษจะให้
ฉันไม่ได้มาขอทานท่านฤาษี
อ้าวแล้วเจ้ามาทำอะไรล่ะ
ฉันจะไปอาสมพระเวสสันดร
อ๋อเจ้าจะมาถามทาง
ใช่
เราบอกเจ้าไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักทาง
อ๋อ
ถ้ารู้จักก็เราก็คงออกจากป่านี้ไปแล้วไม่มานั่งติดแงกอยู่อย่างนี้หรอก แล้วนี่เจ้าจะไปอาสมของพระเวสสันดรจริงๆหรือ
ใช่
ดูจากท่าจากทางเป็นพวกยาจกขอทาน จะไปรบกวนท่านทำไมท่านอยู่ปฏิบัติธรรมของท่านก็ดีอยู่แล้วท่านมีอะไรจะให้เจ้าหรอกมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
ช้าก่อนช้าก่อนท่านฤาษี
พวกขอทานยาจกอย่างพวกเจ้านี่แหละทำให้สี่กษัตริย์ต้องระหกระเหินหนีออกจากบ้านจากเมืองมาอยู่ป่า แล้วนี่ยังตามมาราวีท่านอีกเหรอ
ที่ข้าจะไปหาพระเวสสันดรครั้งนี้เพราะข้าที่เคยสนทนาธรรมกับพระเวสสันดรเคยได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันและตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าพระเวสสันดรมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ข้าก็เลยอยากจะสนทนาธรรมกับท่านด้วย
อ๋อ จะสนทนาธรรมกับพระเวสสันดร
ใช่
ดูจากท่าจากทาง รู้จักสนทนาธรรมด้วยหรือ กินเนื้อกินตัวก็มีแต่กลิ่นสาวรุ่นๆติดมา
จมูกดีแท้
จมูกดีอยู่แล้วไม่ได้โกหกกันนะ
ไม่ได้โกหก
ถ้าไม่ได้โกหกกันเราก็จะบอกทางให้ ออกจากอาสมของเราไปประมาณครึ่งวัน
ครึ่งวัน
เจอทางสามแพร่งเลี้ยวซ้าย
ทางสามแพร่งเลี้ยวซ้าย
เดินไปข้างหน้าอีก2 วัน
เดินไปข้างหน้าอีก2 วัน
เจ้าจะเห็นแม่น้ำขวางข้างหน้า
แม่น้ำขวางข้างหน้านี่ข้าถึงแล้วใช่ไหม
นั่นแปลว่าเจ้าเดินเลย
อ้า ว
เดินย้อนกลับมาอีก2 วัน จะเห็นอาสมของพระเวสสันดรตั้งอยู่ที่ตีนเขานู่น
อ๋อ
แล้วนี่เจ้าจะไปเลยเหรอ
ใช่ฉันจะไปเลย
อ๋อไม่อยู่ค้างคืนกับเราสักคืนสองคืนเหรอ
ฉันมีธุระฉันไป2 วันแล้ว3 วันฉันจะกลับมา
อ๋อถ้าไปเลยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสนทนาธรรมกับพระเวสสันดรให้สนุกเนอะ
แล้วที่ฉันนั่งอยู่นี่จะรอใครมารับหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อใช่แล้วขากลับแวะมารับข้าวจากป่าด้วยเนอะข้าไม่อยากอยู่คนเดียวมันเหงา
แล้วข้าจะมารับเธอนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย